สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่สองเหรียญไพ่ Four of Wands ไพ่ The Fool แล้วก็เป็นไพ่ห้าดาบ ไพ่ใบสุดท้ายคือ King ถือเหรียญ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไร เพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่หนึ่งไม้ แล้วก็เป็นไพ่เก้าไม้ King ถือถ้วยสิบดาบ ไพ่ใบสุดท้ายคือราชินีถือไม้ อิทธิพลใต้สำรับนะครับ ได้เป็นไพ่ Six of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Fool ไพ่ The Fool เนี่ยปรากฏขึ้นมาแปลว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความคิดการที่อยากจะมีอิสระในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจกับในเรื่องของทางเดินกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ หรือเขาอาจจะต้องการที่จะให้คุณกับเขาเนี่ยมีอิสระกับการเลือกการตัดสินใจกับในเรื่องของโมเมนต์ความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันให้มากขึ้นอีกก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่า The Fool เนี่ยมันคือ keyword เลยคือ freedom freedom ในที่เนี้ยมันคืออิสระมันคือเสรีกับการที่เราอยากจะเลือกในการที่จะตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณหรือทางเขา หรือเขาอาจจะคิดว่าอยากจะให้คุณเปิดใจและยอมรับกับการคิดการตัดสินใจว่าเขาเหมือนเคารพการตัดสินใจของเขาอะครับ ว่าเขาจะเลือกที่จะเป็นแบบยังไงหรือคิดยังไงอะไรแบบนี้ครับ มันก็อาจจะเหมือนกับเป็นพลังงานกับการที่อยากจะเปิดรับ อยากจะให้ทุกอย่างนั้นมีการเคลียร์ในทิศทางที่ดี เพราะสาเหตุ The Fool ขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ หรือเป็นไพ่ที่ดีนะ ถ้าเราให้อิสระในการเลือกในการตัดสินใจ หรือไม่ไปกดดันกับเขามากเกินไป เขาก็มีโอกาสที่จะ สบายใจแล้วก็รู้สึกดี เขาก็อาจจะกลับมาเลือกคุณก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณให้อิสระในการตัดสินใจ มันอาจจะทำให้เขาอะมีความรู้สึกที่อยากจะเข้าหาคุณมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็น negative นะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ มีไพ่ Five of Swords เกิดขึ้น บางทีเนี่ยการที่เขาอยากจะได้อิสระในการตัดสินใจเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับในเรื่องของความคิดกับในเรื่อง mindset ในการตัดสินใจที่อาจจะแตกต่างจากตัวเขาเอง เพราะเขาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าคุณนะครับอาจจะมีการเรียกร้อง อาจจะมีความรู้สึกที่แบบอยากได้ commit อยากได้สิ่งต่างๆ แต่สิ่งที่เขาให้เนี่ยนะครับหรือสิ่งที่เขาเนี่ยรับรู้สิ่งที่เขารู้สึก มันอาจจะยังไม่ได้อินเท่ากับสิ่งที่คุณต้องการ หรือสิ่งที่คุณนั้นอยากได้ มันอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างลำบากใจ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นอิสระกับการคิดหรือการตัดสินใจ ก็เลยอาจจะมีปัญหากันบ้าง มีประเด็นกันบ้าง มีการทะเลาะกันบ้างแบบนั้นเป็นต้นนะครับ และมันอาจจะสร้างในลักษณะของความรู้สึกของความกดดัน ความรู้สึกที่เหมือนกับ อยู่เป็นคู่กันก็จริง แต่มันดูรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีความสุข มันมีความรู้สึกเหมือนซอมบี้ที่เดินได้อะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเนาะ แต่ความรู้สึกเขาอาจจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า เพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองบางทีอาจจะมีความรู้สึกแบบคาดหวังอะอยากได้ commitment อยากได้แบบในเรื่องของงาน งานแต่งหรืออะไรใด ๆ มากเกินไป มันอาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าจริง ๆ เขาก็อยากจะให้คุณหรอกนะครับ แต่เขายังอยากมีอิสระกับการคิดที่แบบไม่ต้องถูกกดดันนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะกดดันเขาหรือเปล่าในสำหรับบางคนเนาะ คือจริงๆอ่ะเขาก็มีความคิดที่แบบอยากจะมีอิสระในการคิดในการตัดสินใจมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขากดดันเขามีความรู้สึกว่าคุณกำลังคืบคลานเข้าไปมากเกินไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้มีความรู้สึกที่อึดอัดใจ หรือมีความรู้สึกเหมือนที่แบบซอมบี้เดินได้เนาะ มันก็คือความรู้สึกที่มันไม่โอเคแล้ว แต่มันกำลังที่เหมือนใส่หน้ากากเข้าหากันอะประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือใจเขาเนี่ยอยากจะบอกคุณว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นอะไรที่พยายามเข้าใจเขานะครับ กับสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือสิ่งที่เขาบอกเนี่ยมันอาจจะทำให้พูดกันง่ายกว่านี้ หรือว่าคุยกันง่ายกว่านี้ หรือมันอาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้ก็ได้ อาจจะมีโอกาสที่จะได้ commitment ได้นะ จริงๆอ่ะเขามีโอกาสที่เขาจะให้ commitment กับตัวคุณ เพราะมันมีไพ่อัศวินถือถ้วยด้วยนะครับ แล้วก็มีไพ่ใบนี้เลย Six of Wands มันแปลว่าเขาเนี่ย นะครับอาจจะยังมีโอกาสที่ยังหันมาทางคุณได้ หรือยังสามารถที่จะกลับมาหาทางคุณได้ หรือยังสามารถที่จะมี passion กับตัวคุณได้ ถ้าตัวคุณเองพยายามทำตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์นะครับ มีสิ่งที่มัน เขาเรียกว่าเหมือนกระตุ้น passion น่ะกับสิ่งที่แบบเขาต้องการในสิ่งที่เขาปรารถนาโดยเฉพาะราชินีถือไม้ราชินีถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบมีเสน่ห์นะครับแล้วก็สามารถที่จะสะกดใจเขาได้สามารถที่จะควบคุมในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆกับตัวเขาได้ทำให้เขาอาจจะยอมคุณมากขึ้นหรือเขาอาจจะ เอนเอียงมาทางเรามากขึ้นหรือเขาอาจจะมี passion กับตัวคุณมากขึ้นด้วยจากไพ่หนึ่งไม้ คือคุณพยายาม เติมเต็มความรู้สึกในเรื่องของ passion ให้กับตัวเขามากๆอีกหน่อยหนึ่งหรือพยายามทำตัวเองเนี่ยให้ดูดีมีคุณค่าแล้วก็พยายามแบบ ให้การยอมรับดูแลเอาใจใส่กับตัวเขา take care กับเขาบ้างมันอาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าแบบประทับใจในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณมีนะครับแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะตัดสินใจนะครับเลือกแล้วก็อาจจะแบบคิดในการที่อยากจะลงหลักปักฐานหรืออยากจะมี commitment กับตัวคุณมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าเรายัง ยังไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรหรือเรายังไม่แม่นยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจกับสิ่งที่เขากำลังคิดเนี่ยลองทำตามที่ไพ่บอกดูก็ได้นะครับคือหนึ่งเราควรจะต้องพยายามรักตัวเองมีความหวังกับในเรื่องของ passion กับสิ่งต่างๆเพื่อให้ตอบรับตอบโจทย์กับสิ่งที่เขาต้องการหนึ่งไม้เนี่ยมันคือ passion ที่รุนแรง passion ที่เยอะนะครับส่วนราชินีถือไม้เป็นผู้ที่มีการควบคุมในเรื่องของ passion ในเรื่องของการสะกดใจเขาเพื่อให้เขาอะนะครับมีโอกาสที่จะเอนเอียงมาทางเราให้การยอมรับกับตัวเรามากขึ้นนะมันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเรามีเสน่ห์ในการดึงดูดเขามากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ไพ่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเกิดเขามีความรู้สึกว่าเขายอมรับกับตัวคุณมากขึ้นแล้วนะครับหรือคุณพยายามเอาชนะใจเขาได้จากไพ่หกไม้มันแปลว่าคุณพิสูจน์แล้วว่าคุณเป็นคนที่ดีสำหรับตัวเขาเขาก็อาจจะออกเสาะแสวงหาตามหาตัวคุณหรืออาจจะแบบมาตามหาคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับมันก็อาจจะทำให้ตัวคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือสิ่งที่ดีตอบ ต่อกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าการยอมรับกับการ แสวงหาการตามหานะครับมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นลงตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเกิดใครกำลังมีความรู้สึกที่ยากลำบากตกระกำลำบากแล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ถูกตอบโจทย์เพราะบางทีแล้วอ่ะเขาอาจจะมีความรู้สึกมีอีโก้เป็นของตัวเองมีความรู้สึกที่เหมือนกับ มีพลังงานในทางที่เป็นมุมลบมากเกินไปนะครับหรือเขาพยายามไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการประคับประคองในเรื่องของสิ่งต่างๆเลยมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูยากลำบากมีความเนกาทีฟนะครับหรือในเรื่องของความรู้สึกที่เหมือนกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วแต่เขาก็อาจจะไม่ได้รับไมตรีจากเราหรือไม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างรู้สึกแบบเฟลแล้วก็นอยหรือบางคนอาจจะมีความคิดในลักษณะที่ว่าอยากจะจบแล้วก็ตัดแล้วก็ move on ไปเลยแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทนอยู่กับคนที่ ไม่เห็นคุณค่าของคุณหรือไม่ ไม่ปฏิบัติตามหรือไม่ follow ตามเลยนะครับแล้วเราก็อาจจะมีความรู้สึกที่เหนื่อยแล้วก็หนักกับการแบกภาระมากกว่าคุณก็อาจจะต้องพยายามถอยห่างออกมาแล้วค่อยๆเยียวยาตัวเองก่อนถ้าเขามีพฤติกรรมของการเปลี่ยนแปลงเราค่อยกลับไปอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเราทำแล้วนะครับทุกอย่างก็ดีแล้วแต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมปรับไม่ยอมฟังอะไรเลยหรือไม่ยอมที่จะแบบ เหมือนไปตามในสิ่งที่มันควรจะต้องทำบ้างนะครับเราก็ควรที่จะต้องพยายามถอยห่างออกไปแล้วก็ move on ได้แล้วนะครับเพราะว่าการที่เรามีสิบดาบมาเนี่ยความหวังใหม่การเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้เพราะถ้าเกิดคุณอยู่อาจจะทำให้ตัวคุณเป็นซอมบี้นะครับหรือเป็นอะไรที่ยากลำบากกับในเรื่องของความสัมพันธ์และมันก็อาจจะมีสิ่งต่างๆที่ไปต่อไม่ได้อีกแล้วก็คือไพ่สิบดาบก็คือการจบสิ้นนั่นเองนะครับก็คือการเลิกเลิกกันไปแล้วไปเจอคนที่ดีกว่านะครับหรือถ้าเรายังมีความหวังก็ประคับประคองไปก่อนสำหรับคนที่มีอนาคตและมีความหวังที่เขาอาจจะแบบขอพิสูจน์ก่อนหรือขอ เคลียร์ความสัมพันธ์ก่อนแบบเนี้ยเราก็พยายามสมดุลแล้วก็ balance ไปก่อนรอจังหวะรอดูโอกาสแล้วก็เปิดพลังงานนะครับในสิ่งต่างๆที่ดีแล้วอดทนรอคอยยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาตัวคุณอยู่อย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่ามีไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช่ยังไงเขาก็อาจจะออกเสาะแสวงหาและตามหาตัวคุณได้นะครับโดยเฉพาะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรเหลือราศีธาตุลมที่ไม่ได้ขึ้นแต่ก็มีโอกาสอยู่นะครับแต่อาจจะน้อยกว่าราศีธาตุอื่นนิดนึงเนาะ ไพ่เนี่ยยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเขามีความรู้สึกที่มั่นใจกับตัวคุณเขาจะลงหลักปักฐานนะครับเขาจะยึด ยึดมั่นกับตัวคุณมากขึ้นหรือเขาอาจจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไป ไปแน่นอนเพราะว่าเขาอาจจะแบบรักและหวงแหนกับตัวคุณถ้าวันหนึ่งเขาได้รู้แล้วก็ได้เห็นแล้วก็ได้รู้ใจตัวเองนะครับมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยอาจจะอยาก ตามหาคุณอย่างที่บอกไปหรืออาจจะมีสิ่งที่ยังต้องการคุณอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้มีราชินีถือไม่ใช่ราชาถือเหรียญด้วยนะครับราชาถือเหรียญก็คือราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรก็อาจจะทำให้คุณกับเขามีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันมีข่าวดีหรือสามารถที่จะได้รับการยอมรับได้รับคอมมิตเมนต์นะครับอย่างที่บอกไปหรือเขาอาจจะตามหาตัวคุณเองทำให้ความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีการลงตัวมากขึ้นขอให้คุณดูแลเอาใจใส่ take care กับเขาบ้างมันก็อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยดูดีและมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับแล้วก็ดูดีมีออร่าเหมือนราชินีถือไม้มันทำให้มีการ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับเหมือนเติมไฟให้กับกันและกันในลักษณะของการเติม passion ความรู้สึกความอยากความปรารถนากับการที่อยากจะมีกันและกันมากขึ้นนั่นเองเนาะคือจริงๆรูปแบบมันอาจจะเยอะกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือการอ่านไพ่แบบโดยภาพรวมเนาะเราไม่สามารถอ่านเจาะในเรื่องของรายบุคคลได้ดังนั้นใครที่ต้องการทราบรายละเอียดมากกว่านี้ก็คงต้องไปดูดวงส่วนตัวนะครับอันนี้เราก็ขอ guideline ให้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ